สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและเปิดกระดิ่งอย่าลืมนะครับ วันนี้ผมจะอ่านแรนดอมที่220นะครับ220ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับการอ่านแรนดอมของช่อง AnswerTarot ของผมนะครับจะเป็นการเลือกไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ออกมา1สำรับนะครับในบรรดาไพ่ที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะแล้วก็เลือกมา1สำรับตัดไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าสถานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่ง ให้ทุกคนได้รับฟังกัน อาจจะตรงกับคุณก็ได้ไม่ตรงกับคุณก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะอ่านเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันขอเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาพลังงานแรนดอมนี้ดึงดูดคู่ของใครเข้ามาฟังบ้าง มาดูกันนะครับ โอเค ตัวอักษรเหล่านี้ที่ผมกำลังจะหยิบขึ้นมานะครับจะเป็นพยางค์แรกชื่อจริงพยางค์แรกชื่อเล่นชื่อลูกชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับชื่อแอปพลิเคชันจังหวัดหมู่บ้านประเทศลองดูว่ามีพยางค์แรกระหว่างคุณกับเขาหรือไม่ J Y P B H นะครับ S Q N ครับ W E และ O นะครับ ตัวหนังสือนะ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับจะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายทะเบียนรถนะครับ หรือพ.ศ.เกิดอายุคุณอายุเขาใส่เสื้อใส่กางเกงนะครับ มาดูกัน42 13 36 59 17 5 44 53 32 38 33 2 39 และ 31 นะครับ โอเค มาดูนะครับว่าเลขกับตัวหนังสือเหล่านี้มีอะไรเกี่ยวข้องไหมนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ทาโร่นะครับ บนหน้าไพ่ 6 ใบแรกจะเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขา หรือเป็น intro ของเรื่องนะครับ มาดูกัน Page of Swords ครับ 9 เหรียญ Ace of Wands เด็กถือเหรียญเด็กถือดาบ The Star โห ใต้สำรับเป็น Death แฮะ ผมรู้สึก ถึงพลังงานของความอยากชัดเจนบางอย่าง คือในพลังงานที่ผมจับได้กับไพ่6ใบนี้ ผมไม่ make sure จริงๆนะครับว่าเป็นพลังงาน intro ของเรื่องหรือเป็นพลังงานที่คุณกับเขากำลังจะเกิดขึ้น ผมไม่รู้เลยว่าไพ่6ใบนี้มันบอกอะไร แต่พลังงานที่ผมจับได้นะครับ ก็คือความสัมพันธ์คู่นี้ ตอนนี้ มันมีคนคนหนึ่งที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วก็ชอบชีวิตของการที่ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วมันคล่องตัว ที่อยู่ด้วยตัวเองแล้วมันคล่องตัวแบบที่ยังไม่อยาก settle down อะไรกับใครอ่ะ ไพ่9เหรียญมันขึ้นเป็นไพ่ของความมั่นใจ ในขณะที่ ใต้สำรับเป็นไพ่ของ Death หมายความว่าในพลังงานเนี้ยคนหนึ่งมีความสุขที่ทำนู่นทำนี่เป็นตัวเองมากๆ อีกคนหนึ่งอยากได้การเปลี่ยนแปลงสถานะ อยากได้ความชัดเจน อยากได้ next step ต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ผมมองว่าพลังงานความสัมพันธ์นี้มันขัดแย้งกัน คนหนึ่งอยากอยู่จุดที่โอเค แบบที่ยังไม่พร้อมไปไหน หรือมีอะไรที่มากกว่านี้ โอเค การเป็นตัวเองมากๆ อีกคนอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์นี้ อยากชัดเจน อยากได้ฐานะ อยากได้โอกาสดีจากความสัมพันธ์นี้ อยากเริ่มต้นจริงจังแล้วอะไรแบบนี้เป็นพลังงานที่คอนฟ lict กันระหว่างคนสองคน นะครับ กับไพ่ที่ผมจับได้นะในวันนี้นะครับอ่ะต่อไปเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวที่ไพ่จะขึ้นต่อไป เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับ จะมีธาตุลมนะครับกุมเมถุนตุลธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนู แล้วก็ลัคนาราศีกุมลัคนาราศีพิจิกนะครับเลข9 17 และก็ 13 ประมาณนี้นะครับ พลังงานมันย้อนแย้งกันอะสองคนเนี่ยนะครับ คนหนึ่งอยากชัดเจนอีกคนหนึ่งโอเคกับจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มาดูนะว่าในเรื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ ขออภัยเรื่อง เส้นบนภาพที่มันจะขึ้นแวบๆด้วยนะครับ ผมแก้ไม่หายไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร บางครั้งก็เป็นบางครั้งก็ไม่เป็นนะครับ ขออภัยด้วยนะ โอเค ครั้งนี้พิเศษก่อนที่ผมจะอ่านไพ่ ผมขอดูพลังงานคุณก่อนว่าเป็นพลังงานคุณจริงหรือเปล่า ขอเปิดแทรกนะครับ ขอ3ใบ ถ้า3ใบนี้ไม่ตรงกับคุณเลยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของคุณนะ 8ถ้วย Temperance Nine of Pentacles พลังงานนี้มันคือพลังงานที่ว่าขอพูด3พลังงานด้วยกัน พลังงานแรกคือ คุณไม่อยากมีความสัมพันธ์ ไม่อยากจะมีใครตอนนี้ ยังไม่อยากพร้อม ยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนอะไรตอนนี้ อยากเป็นแบบนี้ต่อไปก่อน ไม่อยากพัฒนาอะไร อยากให้อยู่แบบนี้ไปก่อน 1พลังงาน พลังงานที่2ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วอ่ะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ก็อยากจะจบแล้วพอแล้ว พลังงานที่3ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย หลังจากนี้ คุณก็จะไม่เปลี่ยนเหมือนกัน ก็จะอยู่แค่นี้ 3พลังงานนี้นะครับ ถ้าตรงฟังต่อ เราตัดไพ่ครึ่งหนึ่งเล่าเรื่องกันนะ ขออนุญาตนะครับ คุณได้ไพ่7เหรียญแม่ไพ่ของการคิดมากอยู่ฝั่งคุณ เขาได้ไพ่ Wheel of Fortune การชะตาได้ Hangman คือคนคนนี้ เขาเข้ามาในจังหวะเวลาที่ตัวคุณนะ7เหรียญคุณบอกมองว่าคุณมีการ take time take เวลาสร้างอนาคตสร้างชีวิตบางอย่างด้วยตัวคุณเหมือนเสียเวลาเสียเหงื่อเสียเนื้อเสียแบบ เสียเขาเรียกอะไรดีอะ จริงๆไพ่เจ็ดเหรียญสำหรับนี้มันพูดได้เยอะมากเลยครับมันมีเลือดออกมาจากต้นไม้ด้วยแปลว่าคุณเสียหยาดเหงื่อเสียแรงงานเสียน้ำพักน้ำแรงคุณเสียเงินเสียทองสร้างประโยชน์ลงทุนทำอะไรบางอย่างด้วยตัวคุณอยู่ และเป็นจังหวะเวลาที่คุณกำลังสนใจสิ่งนี้โฟกัสสิ่งนี้ที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองอะ แล้วคนคนนี้เข้ามา บุคคลคนนี้เข้ามา Wheel of Fortune มาตามโชคชะตามาตามเวลาที่เขาควรเป็น Divine Timing ที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ และพอเข้ามาแล้วเนี่ย Hangman คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาทำไม เข้ามาเพื่ออะไร ช่วยอะไรกับคุณได้ไหม ผมไม่รู้ว่าเขาคือใครนะครับคนเก่าคนใหม่ไม่รู้นะแต่คนคนนี้ เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องมาเจอคุณเหมือนกัน Wheel of Fortune Hangman กับไพ่เจ็ดเหรียญไม่เป็นความสงสัยเหมือนกันมาดูต่อ8ถ้วยมันไพ่พลังงานคุณชัดมากเลย คุณไม่อยากจะมีความสัมพันธ์เพราะคุณมีสิ่งบางอย่างให้โฟกัส ตัวคุณนะ เขาได้ไพ่ Temperance Ground Star ได้ไพ่ Knight of Pentacles คือตัวของเขาเนี่ยเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า มันคือผมรู้สึกว่าตัวเขาเข้ามาทำให้คุณยิ่งรู้สึกไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ไม่ได้อยาก จะมีเขาในชีวิตไม่ได้อยากจะเป็นแฟนเป็นใครในชีวิตแบบนั้นนะเพราะไพ่คุณยังไม่พอมากๆเลยแต่7เหรียญมา8ถ้วยแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อในความสัมพันธ์ไม่เชื่อในความรักไม่พร้อมสร้างอนาคตอะไรกับใครแต่คนคนนี้ทำเพราะนั้นเขามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง คือเข้ามาแล้วอ่ะผมบอกอย่างนี้นะเขาเข้ามาแล้วเขาอยากเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกคุณเปลี่ยนตัวตนบางอย่างในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่อยากจะมีแล้วอ่ะ เข้าใจผมไหม สมมุติว่าคุณไม่เคยอยากมีความรักแล้วไม่อยากเป็นตัวกับใครแล้วคนคนนี้เขาอยากเข้ามา challenge เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนตัวคุณเข้ามาเปลี่ยนสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณสร้างมันไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่รู้ทำไม มาดูต่อ6เหรียญ4ถ้วยขึ้นฝั่งเขา แล้วก็1เหรียญ ตัวเขาเองอ่ะ เขา จริงๆแล้วเขาไม่ชอบนะครับที่ตัวคุณน่ะ กักกัก ไพ่คุณ6เหรียญเนี่ยคุณมีเรื่องราวมากมายในชีวิตแต่คุณหยิบเรื่องนึงสิ่งหนึ่งให้เขาได้รู้จุดหนึ่งที่คุณจะให้เขารู้ได้ในตัวตนของคุณแล้วคุณก็จะหันแต่เรื่องนั้นๆเรื่องที่คุณสักเขาสามารถคุยกันได้คุณดูนะไพ่แปลกไหม ฝั่งคุณน่ะมีเรื่องมากมาย ที่คุณมีอยู่เลยคุณทำได้แต่คุณให้ส่วนหนึ่งที่คุณมีให้กับเขา ส่วนตัวเขาก็รู้ครับว่าส่วนที่คุณให้เขาอ่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่คุณไม่ได้ให้ทั้งหมดเหมือนคุณถ้าเกิดคุณให้ใจคุณก็ให้แค่ 10% ให้ไม่ได้ให้ทั้งหมดที่คุณมีให้กับเขาคุณเขารู้แล้วเขาก็ไม่ชอบ แต่เขาก็ไม่ไป เข้าใจนะไพ่พระจันทร์ขึ้นคู่กันเลยเห็นไหม พระจันทร์3ดวงเรียงกันเลย มาดูต่อนะ คุณเดอะฟูลมาก ผมรู้สึกว่าคุณไม่พร้อม คุณยังรักอิสระยังโอเคกับจุดที่ตัวเองเป็นมากๆอ่ะ คุณยังไม่พร้อม จะสานสัมพันธ์อะไรกับใครแบบจริงจังขนาดนั้นนะ The Fool อะครับ เนี่ยเขาก็สามไม้ Judgment คือคนที่ต้องการความชัดเจนอ่ะคนที่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันจะออกหัวออกก้อยอ่ะมันคือเขา เพราะว่าความชัดเจนมันอยู่กับเขาไงสามเขาคิดถึงความชัดเจนคิดว่า เขาจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ดีไหมปล่อยให้คุณไม่ชัดเจนอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าใจเขาต้องการความชัดเจนนะแต่ตัวคุณอ่ะคุณไม่พร้อมจะ judgment จะจัดเขาให้อยู่ใน position ไหนในชีวิตแล้วก็อยากให้เจรจาพูดคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณไม่ได้เลือกว่าเอาเขาอยู่ในสล็อตไหนในชีวิตเลยอ่ะ ผมรู้สึกแบบนั้น แต่ตัวของเขาอ่ะเขาต้องการความชัดเจนแต่ไม่บอกคุณเพราะเขารู้ว่าคุณเป็น The Fool คุณไม่พร้อม settle down อะไรกันตอนนี้ คุณรักตัวเองมีชีวิตท่องเที่ยว happy อิสระอยู่ นะครับ แปดไม้และเขารู้ว่า เห็นไหมเขาเลย take ตัวเองเป็นเพื่อนเลยสามถ้วยสามถ้วยกับไพ่สองดาบ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเร่งรัดคุณทำให้คุณอยากมีความสัมพันธ์คุณจะตัดทิ้ง แปดหรือแปดแปดแปดไม้เนี่ยตัดความสัมพันธ์ตัดการติดต่อไม่อยากพูดคุยเขาคุณเขารู้ว่าถ้าเขา ยิ่งพยายามมากต้องชัดเจนมาก เข้ามาหาคุณมากๆในวันที่คุณได้พร้อมเขาจะรู้ว่าคุณจะตัด และเขาก็เลยเทคตัวเองเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณเนี่ย แต่สองดาบเนี่ย โดยที่เขาไม่รู้นะครับว่าปลายทางของความเสี่ยงของเขาที่เป็นเพื่อนกับคุณนะมันจะได้พัฒนาต่อไปหรือไม่ไม่รู้เพราะเขากลัวคุณจะตัดทิ้งก็เลยไม่เปิดเผยให้เรื่องนั้นมันแดงขึ้นมาให้เรื่องความรู้สึกของเขามันแดงขึ้นมานะครับ High Priestess Hierophant 9เหรียญ แล้วตัวของคุณเองอ่ะ คุณอ่ะรู้สึกว่าผมมองว่าคุณมี คนที่เข้ามาฟังในรอบนี้ High Priestess ขึ้นฝั่งคุณอ่ะคุณเคยมีความสัมพันธ์ที่ดี เคยมีความรักที่ดีแต่ตัวนี้ตัวคุณอ่ะหลังจากที่ความสัมพันธ์แย่ๆมันจบลงอ่ะ คุณรักตัวเองมากขึ้นมากๆเลย9เหรียญกับไพ่ High Priestess เนี่ยแล้วคุณก็มีปมปัญหาที่ไม่สามารถจะตัดออกไปได้แล้วก็คุณรักตัวเองมากๆรักตัวเอง จนแบบบางครั้งความรักตัวเองของคุณอ่ะมันอาจจะไปทำร้ายตัวคนคนนี้โดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะคุณรักตัวเองมากๆรักตัวเองแบบที่ไม่อยากให้ฉันเสียผลประโยชน์กับใครไม่อยากให้ใคร ทำร้ายฉันหรือแบบทำให้ฉันดูแย่จากคุณมันรักตัวเองจนทำร้ายเขาแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าไพ่เขา Hierophant จริงๆคนคนนี้เป็นคนดีคนหนึ่งเป็นคนคนดีที่ใจใหญ่พอสมควร แล้วก็พร้อมจะ support อะไรคุณด้วยแต่ว่าพลังงานคุณมันติดกับอดีตแล้วมันไม่ flow พอสว่างพอที่จะเดินเอาคนคนนี้เข้ามาแต่คนคนนี้เป็นคนดีคนหนึ่งเขาคอยให้คำปรึกษาแนะนำอะไรบางอย่างให้ตัวคุณดีขึ้นได้ด้วย นะครับ Hierophant ขึ้นฝั่งเขา คุณได้ไพ่8ดาบ เขาได้ไพ่5เหรียญ Tower ว้าว แต่พอถึงจุดหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงการขัดใจกันบางอย่างเกิดขึ้น ไพ่ Tower ซึ่งเป็นสิ่งที่ ตัวคุณไม่คาดคิด พลังงานมันแฟลตมากเลยมันมีเรื่องเข้ามาที่มันทำให้คุณกับเขาเกิดการ toxic กัน toxic กันเพราะว่า toxic แบบไม่มีสถานะนะ toxic แบบไม่ชัดเจนด้วย แล้วพอ toxic เนี่ยตัวคุณน่ะ8ดาบคุณเครียด กังวล คุณก็เลยจบไม่ยุ่งตัวเขา5เหรียญเขาก็ไม่อยากคือในความ toxic ตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่รู้ว่าคุณหรือเขาที่มีปัญหาในชีวิตนะแต่มามองว่าเป็นปัญหาในฝั่งคุณแล้วทำให้ตัวเขาไม่อยากยุ่งเพราะคุณมีปัญหาบางอย่างหรือพบเจอสถานการณ์บางอย่างที่คุณมีปัญหาแล้วเขาไม่อยากยุ่งอยากคุณเคลียร์ตัวเอง เพราะเขาจะมองอยู่5ถ้วย ไหนเอาใครปะ ไพ่ไนท์ยังอยู่ในฝั่งเขาอยู่เขามองแต่เขาไม่ยุ่งปัญหาไม่รู้มันเกิดจากตรงไหน Emperor อยู่ตรงกลาง เขาอยากให้คุณเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเคลียร์สิ่งที่ติดค้างคาใจของคุณด้วยตัวคุณเอง แต่เขา support แนะนำอยู่ตรงเนี้ย ตัวเขานะแต่เขาให้คุณเจอปัญหาที่คุณเจอด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณให้คุณแน่กับใจรู้ก็เห็นรู้แน่และเห็นใจเห็นแก่ใจตัวเองว่าใจต้องการอะไรข้างในคุณเรียกร้องหาอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้เขาจะไม่เร่งรัดอะไรคุณเขาจะให้คุณรู้ด้วยตัวคุณเองแต่เขาอยู่ตรงนี้ คนคนนี้เขาอดทนสูงพอสมควร ไพ่คุณทุกข์มากเลย10ดาบ เขารักคุณผมกล้าพูดเลย2ถ้วยขึ้น ยิ่งเขาเห็นคุณทุกข์หรือมีความ toxic เขายิ่งรักคุณ7ถ้วย แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณยังไงเหมือนกำแพงคุณสูงมาก กำแพงตัวตนคุณสูงมากคุณมีเรื่องติดอกติดใจขัดใจทุกข์ใจติดฝังใจคุณเยอะ ทั้งที่คนคนนี้รักคุณมากมาดูต่อ Justice เขาได้ไพ่6ไม้ The Magician ผมมองว่ามันมาถึงจุดหนึ่งนะ คนคนนี้ จะพูดอะไรบางอย่างให้คุณได้คิด ด้วยหลักเหตุและผล ด้วยเหตุผลที่เขามี และทำให้คุณได้ตกผลึกบางอย่างในความคิดตัวเอง แต่เป็นคำพูดที่ดีในฝั่งเขาทำให้คุณได้ปลดล็อก มาดูต่อ The Moon สี่ไม้ เห็นไหม ความรู้สึกทางใจคือมันมีการเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกที่มันแบบ เติบโตมากขึ้นฉลาดคิดมากขึ้นแต่อารมณ์คุณยังไม่ปกตินะแต่ใจคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าคำพูดของคนคนนี้เป็นคำพูดที่ดี เป็นคำแนะนำผมรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดหรือการแนะนำที่ดีบางอย่าง จากฝั่งของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันดีที่เรามีคนคนนี้คอยแนะนำคอยพูดคอยดึงเราออกจากปัญหาบางอย่างอยู่ มาดูต่อ9ถ้วยคุณ happy มากเลย9ถ้วยนะครับ เขาได้ไพ่ The Fool กลางชะตาได้ไพ่5เหรียญ คือ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า โลกที่คุณเคยขาดและกังวล <clears throat> มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นสิ่งที่คุณเคยกลัวและเคยแย่กับมันมันไม่ได้แย่อีกต่อไปแล้ว5เหรียญเนี่ยเขามาเติมคุณให้เต็ม คนคนนี้เข้ามาเติมคุณให้เต็ม เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ได้เหมือนกันหรือมีเลข21ที่เกี่ยวข้องกับเขาก็ได้หรือเลข9หรือเลข4ประมาณนี้ อาจจะมีนะไม่มีก็ได้นะครับ เนี่ย โห และพอมัน take time ระดับหนึ่งอ่ะ ความสุขของคุณจะกลายเป็นเขาแล้ว เพราะ10เหรียญเขาทำทุกอย่างเพื่อคุณทำทุกอย่างหมายความว่า คุณมีปัญหาคุณเป็นอะไรเขาก็อยู่คุณมีเรื่องทุกข์ใจอะไรเขาก็ยังอยู่จนเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ พอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณใจคุณก็เต็มเมื่อมีเขาแล้วกลายเป็นว่าคุณเริ่ม Queen of Pentacles คุณเริ่มที่จะแบบให้อะไรบางอย่างกับเขา เพื่อให้มี position หรือมีสล็อตในชีวิตคุณแต่เขาสู้มากนะ Empress เห็นดิเห็นว่า1ไม้10ถ้วย Empress สุดท้ายความสัมพันธ์นี้ เขาจะได้เริ่มต้น เป็นคนที่เป็นความสุขทางใจของคุณมากๆแล้วคุณก็จะดูแลความสัมพันธ์นี้แบบถูกล่องถูกลอยมากขึ้น นะครับ จุดแรกที่เจอกันอาจจะยังไม่พร้อม แต่สุดท้าย จะพร้อมเพื่อมีกัน นี่คือสิ่งที่ไพ่ชุดนี้บอกนะครับ โอเค เรามาดูไพ่ชุดอื่นกันบ้างว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะขอ Angel Answer หน่อย No นะครับ No อะไร ไพ่ No ไพ่ Yes ขึ้น ขัดแย้งกันน่าดูเลยนะ ไพ่บอกว่า จะใช่หรือไม่ใช่คุณนะพร้อมแล้วหรือยัง นะครับจะใช่หรือไม่ใช่ตัวของคุณนะพร้อมแล้วหรือยังคนที่มาฟังแปลกมาก อ่ะมาดูไพ่อันนี้ก่อนละกัน Romance Angel นะ ขอ3ใบครับ Ask from and accept support from other นะครับ โอเค มันแปลว่าถ้าคุณยังไม่แน่ใจกับเรื่องใดๆกับคนคนนี้ที่คุณสับสนอยู่ในใจนะ ขอคำปรึกษาจากคนรอบตัวเพื่อนหรือคนรู้จักได้ ให้ใจของคุณเป็นคนสื่อสาร โดยไม่ต้องคิดเยอะ ให้ความรู้สึกข้างในนำพาคุณไปนะครับ คนคนนี้เป็น New Love ของคุณ เป็นคนที่คุณสามารถอ้าแขนรับเข้ามาได้ในชีวิตของคุณนะ New Love นะครับ แต่ใดๆนะครับ ถ้าคุณพร้อม ค่อยเริ่มต้น อย่าเริ่มเมื่อไม่พร้อม นะครับ มันไม่เป็นผลดีกับใครนะ ขอไพ่ Heart and Soul 1ใบ ไพ่ชุดนี้สับยากขอหยิบเลยนะ โอ้ยโทษที คุณได้ไพ่ใบนี้นะครับ ซึ่งไพ่ใบนี้โดยรวมของไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ความรักอะ อย่างสุดซึ้งอะมันเป็นนิรันดร์อยู่แล้วนะครับ ความรักอะ มันเป็นจริง แต่ตัวคุณเท่านั้นน่ะที่จะรู้ว่าความรักที่เป็นจริงอะมันอยู่ตรงไหน ความรักอะ มันไม่มีเงื่อนไขใดๆครับ มันเป็นแค่ความรู้สึกจากข้างในที่จิตสำนึกคุณบอกว่าอันนี้คือความรัก และจริงๆความรักมันคือการที่ตัวคุณน่ะได้หลบภัยหรือได้สบายใจกับใครสักคนหนึ่งเป็นเหมือนหลุมหลบภัยให้กับเราได้ ให้คุณรู้สึกรักให้อย่างเต็มที่ แล้วรักอันศักดิ์สิทธิ์เสียงอันศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคุณไปหาความรักที่แท้จริงของคุณเอง นะครับ ไม่งงคำพูดเนาะ ถ้าคุณเชื่อว่ารักนำทางได้ เชื่อว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีได้ ไม่ต้องคิดปล่อยใจไปตามอารมณ์และความรู้สึก แล้วคุณจะรู้ว่ารักจริงๆ มันไม่มีเงื่อนไขอะไร นะครับ โอเค พลังงานประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ